อ้าวอ้าวอ้าวไปไปครับ ไปบินโดรนดูกันครับ ใครกำลังหาที่ปลูกบ้านอยู่ อ้าว ไปดูมุมสูงกันแม่ ลมพัดธงปลิวไสวเลยนะครับ ไปไปดูมุมสูงกับผมบอยเศรษฐีนาคราชกันนะครับ สักความสูงสัก เก้าสิบ เมตรแล้วกันเนาะแม่นี่ไงไปเห็นไหมฮะ หลังต้นตาลนี่เองนี่แปลงที่ผมจะพามาชมเป็นทางเลือกกับท่านนะครับ แต่เดี๋ยวช่วงท้ายๆจะเป็นการเดินภาคสนามเดินดินคุยเล่นกันที่อึ่งนะครับ คุยกันไปชมที่กันไปอะเนาะแต่ตอนนี้เราไปดูแปลงมุมสูงๆกันก่อนดีกว่าอ่าแปลงที่เห็นมีขุดบ่อนี่มีผู้จับจองไปแล้วนะอ่าตรงนี้มันอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีไม่ไกลหรอกครับ จากกรุงเทพมาก็ขับรถประมาณชั่วโมงครึ่ง ประมาณสักร้อยสิบกิโลอะนะคร่าวๆ เห็นอย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจนะ เอ๊ะผมไปเอาที่ที่ไหนมาขายให้เนี่ย ไม่มีบ้านคงไม่มีบ้านคนอะไรเลย โดดเดี่ยวเดียวดายหรือเปล่า ท่านดูดีๆนะ แปลงเนี้ยอยู่ห่างจากเทศบาลตำบลบ้านโค้งอ่ะกิโลครึ่งเอง เอาง่ายๆพูดแบบง่ายๆเลย อยู่หลังเทศบาลตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองสุพรรณ น้ำประปามี ไฟฟ้าก็มี แล้วก็มินิบิ๊กซีมีอยู่ใกล้ๆเนี่ยสองที่เลยอยู่ในปั๊มอยู่ในปั๊มบางจากกับอยู่ในปั๊มเอสโซเอาง่ายๆมาอยู่แล้ว หิวเข้ามินิบิ๊กซีได้เลยอ่าถือโอกาสเชียร์เขาหน่อย นี่ท่านดูมุมนี้นะนี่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 แล้วห่างจากสี่เลนกำลังทำสี่เลนเลยนะ เส้นสามสามสามกำลังทำสี่เลนเนี่ยหนึ่งกิโลแปลง่ายๆเลยเนี่ยจากสี่เลนลงมาเนี่ยเป็นลาดยางเนี่ยหนึ่งกิโลถึงที่เราเลยนี่ท่านดูไปเรื่อยๆนะดูไปเรื่อยๆนะเห็นบ้านคนไหมครับ สีเขียวสีฟ้าสีแดงสีม่วงสรรพสีนี่แหละคือบ้านคนหลังคาเขาทั้งหลายอ่ะนะนี่เห็นไหมครับ บางที่เขาก็ทำไร่นาสวนผสมบางที่เขาก็ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรของเขาอะนะแถวนี้จะเด่นในเรื่องของการปลูกผักออร์แกนิกอ่าข้างๆที่ที่ผมนำเสนอนำมาโชว์นำให้ท่านชมนี่ก็ปลูกขายอยู่เหมือนกันนะนะครับเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเอ๊ะทำไมมันแล้งๆมันจะไม่แล้งยังไงอะผมบินโดรนช่วงเที่ยงเลยอะหลังสงกรานต์นี่เองครับหลังสงกรานต์สิ้นเมษาประมาณนี้นะมันก็จะดูแล้งๆนิดนึงนะครับถ้าไปบินฤดูฝนมันก็จะเขียวขจีสดใสแต่อย่างเงี้ยผมว่าดีเขาเรียกว่าที่แก้ผ้าที่ถอดเสื้อเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลยเห็นกันจะๆเห็นกันดิบๆไปเลยอ่าแล้วแปลงที่ผมจะพามาชมเนี่ยเขาเพิ่งถมดินด้วยยิ่งดูมุมสูงยิ่งดูแบบแห้งๆแล้งๆแต่เห็นไหมเห็นบ่อน้ำไหมน่ะแปลงข้างๆเขาซื้อไปเขาเจาะบ่อบาดาลนะเจ็ดสิบกว่าเมตรมั้งประมาณนี้นะก็เจาะน้ำแล้วเก็บน้ำได้เลยนี่แปลงที่ผมทำลูกศรนี่แหละแปลงนี้เลยนะครับแล้วข้างๆเห็นไหมมีร้านคงร้านค้าเยอะแยะไปหมดนะครับ แถมวิวภูเขานี่มองไปไกลๆดิฮะภูเขาห้อมล้อมมันมีดีมันมีเสียนะอยากให้ท่านมาดูด้วยตาหรือไม่ก็ไปเดินภาคสนามกับที่ผมเดินกับทิศอึ่งอะนะแต่เห็นหญ้าแห้งๆนี่อย่าตกใจนะเขาถมดินแล้วมันไม่เคยโดนฝนมาก่อนมันก็ดูแล้งๆนิดนึงเดี๋ยวอีกสักสองเดือนถ้ามันยังอยู่นะแถวนี้นะมารีวิวท่านก็จะเห็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยอ่านี่เห็นไหมบางที่ทำไมเขาเขียวอ่ะเออก็เพราะว่าเขาไม่ได้ถมดินเขาปลูกหญ้ามานานแล้วแล้วฝนมันตกเขาก็เริ่มเขียวพอฝนมันตกมาใช่ไหมล่ะแต่แปลงที่ผมพามาชมเนี่ย มันเพิ่งถมไงง่ายๆมันถมต้นปีอ่ะอ่ามันยังไม่เคยโดนน้ำฝนเลยมันก็จะดูแล้งๆส่วนแปลงข้างๆนู่นที่เห็นนี่เขาไถนะเขาไถเตรียมทำไร่ทำนาทำสวนของเขาอะนะครับมันก็เลยแล้งๆอย่างนี้นิดนึงนะครับเห็นลาดยางไหมล่ะเนี่ยอ่าแปลงละสองไร่อ่าสองไร่สองไร่มันเหลือไม่กี่แปลงแล้วล่ะว่างๆยังไงลองมาชมแล้วกันเป็นทางเลือกท่านอาจจะไปเจอแปลงที่ดีกว่านี้ถูกกว่านี้มีเงินผ่อนมากกว่านี้ท่านลองไปดูอ่าลองไปดูก่อนถ้าไม่ถูกใจลองมาชมอ่าชมแปลงนี้ดูนี่นี่หลังต้นตาลนี่แหละแปลงที่ผมจะพามาชมไปไปเดินภาคสนามกันที่อื่นกันไปดูว่าเป็นไงบ้างเนาะชอบไม่ชอบก็ดูไปเพลินๆก่อนแล้วกันตามมาเลยครับ
อยากมีที่สักสองไร่จริงเลยเนี่ย
ภูเขาสวยนะ
ได้ สวยด้วยดิ
เออแต่ที่อื่นถ้าเกิดซื้อไปจะทำอะไร
ปลูกบ้านดิ
ปลูกบ้านเลยยังไงบ้านอะไรทรงอะไร
ปลูกบ้าน ปลูกบ้านธรรมดาแล้วก็มีกระท่อมหลังเล็กๆสักหลังหนึ่ง
เอ้าแล้วถ้าคนยังไม่เงินไม่พร้อมไปบอกอย่างนี้คนที่เงินไม่พร้อมเขาก็น้อยใจดิมาขายที่ขายทางแล้วเขาไม่มีเงิน
โอ้ยเนี่ยผมก็นี่ไงคือ เรามาดูไว้ก่อนแล้วแล้วก็เฮ้ยเก็บเงินสักหน่อยเว้ยเพื่อเป็นแรงจูงใจของเราไง
อ๋อดูไว้ก่อน
ดูไว้ก่อน
อ่าเงินไม่พร้อมคือดูเพื่อให้เก็บเงินไม่ได้ให้ดูเพื่อเอาเงินไปซื้อมาก่อนไม่จำเป็นต้องคือเรามารีวิวเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาซื้อเลย
ไม่จำเป็น
ดูปีนี้อีกสามปีมาซื้อเราก็ได้
แต่มันจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้แปลงเนี้ย
แปลงนี้ไม่อยู่แปลงอื่นก็ได้
แปลงอื่นก็มีเออ
อ่าแต่แปลงนี้ที่ผมมาชอบเนี่ยนะที่มันมีต้นตาล
อ่ะ
เป็นตาลเต็มไปหมดเลยแล้วก็
ใช่
วิวสวยๆ
ดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นภูเขาไหมนะ
ภูเขาอะไรกันนะ
นั่นนั่นมันเขตติดต่อนะจังหวัดกาญแล้วน่ะ
อ๋อแล้วอันนี้อยู่จังหวัดอะไร
อันนี้จังหวัดสุพรรณบุรีเออ
สุพรรณบุรี โอ้ยถ้าแปลงนี้ถ้าเกิดมีบ้านชนคนหน่อยก็แจ๋วเลยเนาะอันนี้มันดูไม่มีบ้านคนเลย
จะบ้าแล้วไงโอนโอนไปแล้วโอนไปแล้วถมที่แล้ว
เนี่ยนะ
เดี๋ยวรอปลูกบ้านเนี่ย
แล้วแถวนี้มีบ้านคนอยู่ดั้งเดิมบ้างไหม
นู่นเนี่ยเข้ามาเนี่ยถนนลาดยางเข้ามาเนี่ยเห็นไหม
ไหน เอาโอ้โหทั้งดงเลยดิ
โอ้โห
บ้านคนเต็มเลย
ลงจากสามสามสามเข้ามาเนี่ย ถนนหมายเลขสามสามสามนะ
อันนี้อยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีพูดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมงง
ใช่ เออ
แล้วออกไปในหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
เส้นสามสามสาม
ตอนเนี้ย
ร้อยคูณร้อย
ไม่ใช่ร้อยคูณร้อยถนนหมายเลขสามสามสาม
อ๋อสามสามสามแล้วผมไปแวะอะไรร้อยคูณร้อย
เออ น่ะ
กำลังจะเปลี่ยนเป็นสี่เลน
เออ
อ่าตอนนี้เป็นสองเลนอยู่แต่ไล่ก่อสร้างมาเยอะแล้ว
มานี่แล้วมาถึงนี่แล้วถึง
อีกสักปีนึงก็เสร็จ
ถึงตำบลพระพาชัยแล้วมั้ง
ใกล้ๆแล้วอันนี้อยู่ที่ตำบลบ้านโค้งอยู่ใกล้ๆกับเทศบาลตำบลบ้านโค้ง
เออ ใช่
อ่าแล้วนี่นี่นี่ถนนอันเนี้ย
อะไรล่ะอะไรกันอีกอะ
ที่ที่ ที่บอกความเจริญไง นี่เห็นไหม มันเป็นถนนเข้ามาเนี่ยหนึ่งกิโล
โอ้
มันคดเคี้ยวเหมือนบรรยากาศเหมือนเหมือนภาคเหนือ
เออเออ
คดไปคดมา
อ่ะสวยเนี่ยผมว่านะ
อ่าแล้วนี่ดูที่หนึ่งดูวิว นอกจากมีบ้านคนรอบเต็มไปหมดแล้วนะ
ดูโอ้โห
วิวมันสวยนี่แล้วข้างในนี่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 มีชุมชนทั้งนั้นเลย
เยอะแยะ
อ่าแพงไหมแถวนี้บรรยากาศอย่างนี้
สองไร่เนี่ยมัน ไร่ละเท่าไหร่นะ สี่แสนห้าเหรอ
สี่แสนห้า
ไร่ละสี่แสนห้า
สองไร่ก็ห้าแสนสี่
เฮ้ย
ฮะ ไม่ใช่เหรอ
สองไร่มันก็เก้าแสน
อ๋อสองไร่เก้าแสนสี่แสนห้าคูณสองเป็นเก้าแสนแล้วเขาขายเท่าไหร่
เออ เออ แปดแสนเก้า
อ้าวทำไมไม่ขายเก้าแสน
มันมัน ลดมาให้เลยไม่ต้องมาต่อ
เลขมันไม่สวยไงเลขศูนย์
เออเออ
อ๋อก็คือจากเก้าศูนย์ก็เป็นแปดเก้า
อ่า
ลดมาเพื่อให้เลขเป็นมงคล
แล้วไม่ต้องต่อกันละ
อ่าเป็นโฉนดคุดแดงไหม
คุดแดงสิ
เอาพาเดินดูหน่อยที่อื่น
เอา
เราจะไปตามถนนหรือเราจะเฉียงหรือเรายังไงดี
เอาไปทำถนนดีกว่า
ไปตามถนนเลย
เออ
แถวเนี้ยได้ข่าวว่ามันมีทั้งหมดกลุ่มนี้นะเฉพาะกลุ่มนี้สิบแปดแปลง
สิบแปดแปลง
ตอนนี้เหลือกี่แปลง
ตอนนี้รู้สึกเหลือสองสองแปลง
สองแปลง
<laughs> อย่า
ที่เหลือเริ่ม เริ่มจับจองกันหมดแล้ว
ใช่
อ่าเริ่มขายตั้งแต่ยังไม่เปิดโครงการอ่ะ
ใช่ครับ
เราเปิดโครงการมาเมื่อปลายปี เมื่อหมดฝนน่ะเออ
เออป้ายยังไม่ได้ทำมาตั้งเลยพวกถามแล้วเอ้ยจัดล็อกแบ่งขายกันเหรอ
อ่า นี่นี่แล้วข้างหน้าเราถ้าสังเกตดูเนี่ยระหว่างทางเข้ามาท่านจับอบตบ้านโค้งได้เนี่ยตลอดทางเนี่ยเราเปิดขายเยอะแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ปิดไปเยอะแล้ว
อ่า
อ่าแปลงนี้น้ำมีไฟมี
มีเรียบร้อย
อ่าแล้ว อันนี้ขายยังเนี่ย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 
จะมีกระท่อมเนี่ย
อ่า
เพิ่งโอนไปเมื่อต้นเดือนเนี่ย
ไม่ต้องถาม
เออ
ถามมาก็ไม่ได้ขายเพราะพี่ก็ซื้อไปแล้ว
อ่า
อ่าแล้วไอ้ที่มีตรงทงทงทงนั้น
ถมแล้วเห็นไหมล่ะโอนไปแล้ว
ไม่ต้องถามเหมือนกันอ่า
<laughs>
คือคือจริงๆไม่ใช่เรามาพูดสวยว่าเอ้ยยังไม่มีใครซื้อเสร็จแล้วพอมาถามแล้วก็จะขาย ขายไม่ได้
ไม่ต้อง ไม่ได้แล้ว
เขาซื้อไปแล้ว
เออ
พี่เขาก็ดูเราอยู่มั้งเนี่ย
ดูอยู่ที่
อ่าถ้าดูช่วยพิมพ์มาเป็นสักขีพยานให้หน่อยว่าเราขายไปแล้ว
<laughs> ว่า เออ
อันนี้พี่เขาก็ล้อมรั้วอีกชั้นหนึ่งแล้ว
นี่เห็นไหม
อ่า เอ สิบ เนี่ยขายไปแล้ว
เรียบร้อย
อ่าถมดินแล้วด้วย
เรียบร้อยคุณสะสมดินแล้ว
จะปลูกบ้านอ่า ที่เห็นแรงๆอย่างเงี้ยที่เห็นมีหน้าดินเนี่ยเขาเพิ่งถมมาหมดฝนนี่เอง
เพิ่งปรับเพิ่งไถ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหมดฝนนะไอ้ไม่ไม่ใช่หมดฝนเดี๋ยวฝนมานะ
โอ้โห เรียบร้อย
เขียวขจีเลย
เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาปลายไหมเนี่ย
ประปามีไฟฟ้ามีแล้วก็ตรงนี้ที่อึ่งสาธารณะ
ยาวเลย แปดเมตรได้ไหมเนี่ย
ประมาณนั้นหกเจ็ดเมตรอะไรขึ้นนั่นแหละประมาณนั้น
เออเนาะข้อกว้างเลยเนี่ย
ยิ่งดูลมดิไอ้ดูดูดูธง
โอ้โห
เงียบให้ได้ยินเสียงธงซะหน่อย
เป็นไงเป็นไง
อ่าเดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยโอ้ลมแรง
โอ้ นึกว่าทีมงานมาตั้งกระตุกผ้าเหรอ
มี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 หมดยุคแล้ว
เออ
เมื่อก่อนที่ก็ทำอยู่บ่อยๆเขาทำได้เลยเลิกไม่เคยไม่เคย
ทำแล้วเขาจับได้ไง
อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศโล่งๆเลย แถวนี้ถึงแม้มันจะมีไร่อ้อยนะแต่เขาไม่เผา
อ่ะ
เพราะว่ามันอยู่ห่างเทศบาลนิดเดียว
<laughs> โดนแน่ๆ
ชัวร์เลยเผาปุ๊บที่เทศบาลนี่มาเยี่ยมเลย
เออ เออ
งั้นเขาถึงไม่เผา แล้วน้ำไม่ท่วม
เรียบร้อย
อ่าเรียบร้อยนี่คือท่วมหมด
ไม่ท่วมสิ
ไม่ท่วม นี่พี่เขาก็ล้อมรั้วหนามอีกชั้นหนึ่งแล้ว
ใช่
อันนู้นคือร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารนี่เขาไม่ได้ไม่ได้ ว่าจ้างเราเป็นสปอนเซอร์
เราก็ไม่พูดร้านซะ
ไม่พูดแต่ถ้าเมื่อไหร่ว่าจ้างเราเดี๋ยวเลยชื่อให้
เออ
อ่า
เรานี่มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
อ้าวแล้วก็ตอนนี้คือ กำลังกำลังผลิตเงินเพื่อจะเก็บเงินไว้ซื้อที่ไงเออ
อ่าพูดเธอร้านงอก
อ๋อบอกแล้วไง
บอกไปเลย เผื่ออาหารอร่อย
บอยรอยนี่นะ
ทำไม
ไปเก็บตังค์ก่อน
เก็บสปอนเซอร์เขายังไม่ได้ดู
อ๋อ
งองูออ่างก็ไก่
งอกถั่วงอกอ่ะ
ร้านงอกถั่วงอกอ่ะเออเรามาดูแล้วกันอาหารก็อร่อย
อ่าเออ อ่ะ
เราไปไหนนี่เราก็สร้างมิตรไมตรีไว้
ครับผม
อ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บพี่เขาฟังปุ๊บเฮ้ยพี่มันดีเฮ้ยมันใจดี
เออ
มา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 เข้าคนละจาน
อันนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องการ
กำลังจะให้หมาพอดี
โอ้โห เลี้ยงเราดิเออ
ไม่เราเราเราสร้างไมตรี อะไรเรารู้เราก็บอก
ใช่ครับ
ตรงข้างหน้าเนี่ยมีปั๊มน้ำมันอยู่บางจากกับเอสโซ
อ่ะ
ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมาก
ในปั๊มบางจากกับปั๊มเอสโซมีมินิบิ๊กซีทั้งสองที่
อามี
อ่าก็สะดวกสบาย
ก็สะดวกเมื่อไหร่ก็โอนมานะ
อ่า
สองที่เนี้ย
สองที่บิ๊กซีถ้าได้ฟังเราแล้วก็อย่าเพิ่งเงียบเฉย
ร้านงอกด้วย อ่า
ติดต่อเรามาด้วยเราทำโฆษณาให้แล้ว
แล้วคุณพี่ร้านงอกก็อย่าลืมอย่านิ่ง
อ่าอย่าลืมดูเราแล้วเนี่ยมีไมตรีจิตกับเราสักนิดนึงข้าวแทนที่ไปให้หมา
อ่า อ่ามาให้ผม
เอามาให้เราได้อ่า
ขอเป็นข้าวผัดกุ้งนะ
อ่าอันนี้ระบุให้เลย
เลือกซะด้วยนะ
ยินดีอยู่ดี
โอ้โหเนี่ย แปลงเนี้ย เอ สิบ เนี่ยมาถึงเห็นต้นตาลสามต้นเนี่ย
เอาเลย
ไอ้ที่อื่นนัดโอนพรุ่งนี้เลยไหมเออเหอ
อ่า บางคนเนี่ยนะเขาที่เนี่ยเขาไม่ได้ซื้อมุ่งไปที่ที่เขามุ่งที่ธรรมชาติ
อ่า
ต้นตาลเนี่ยเห็นไหมรอบเลยเนี่ย
ใช่
มันไม่ได้โตภายในวันสองวัน
โอ้โหเนี่ยอย่างน้อยยี่สิบปี
ใช่พอเพอสามสิบสี่สิบที่อึง
ใช่
ต้นตาลที่บ้านที่อึงเนี่ยหรือต้นมะพร้าวเคยเห็นไหม ที่อึงเกิดมาเด็กๆอ่ะ
เห็นแล้ว
ปัจจุบันเนี่ยมันยังโตต้นเท่าเดิมอยู่เลย
เออ
แล้วแสดงว่ามันจะกี่ปีล่ะ
ใช่
ทิศอึงนี่จะเจ็ดสิบแล้ว
<laughs> ยังไม่ถึง
เอาไม่ถึงเหรอ
เพิ่งจะห้าสิบ
อ๋อ
โอ้เอาไปอีกสักยี่สิบตุน
ต้นตาลมันก็เป็นร้อยปี
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นอายุมันนานกว่าจะโต แปลงไหนเนี่ย
เอ สามนู่น
เอาแล้วทำไมไม่ไปเริ่มตรงนู้นล่ะ
ให้ให้ท่านดูเลยว่าเออมีถนนนะมีโครงการนะมีอะไรดีๆก็บอกกันไป
อ๋อ จะได้ดูว่าเออมันเป็นยังไงบ้างอ่าเป็นทางเลือกกับท่านนะครับแปลงนี้
อ่า
โทรมาหาเราหรือติดต่อเราบอกว่าแปลงหลังอบตเทศบาลบ้านโค้ง
อ่าหลังเทศบาล
คือมันคือเทศบาลอ่ะแต่เราติดปากกัน
เพราะบ้านเรามีแต่อบต
อ่าเราก็เรียกอบตอบตอบตจริงๆคือเทศบาล
เออ
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะได้ไม่งงกัน
ใช่
ที่เราจะพาไปดูนี่กี่ไร่นะ
สองไร่
ที่พูดเมื่อกี้ใช่ไหมแปดแสนเก้า
ใช่ครับ
พุดแดงด้วย
พุดแดงด้วย
อืม แปลงพี่เขานี่กี่ไร่เนี่ยที่มีรั้วเนี่ย
อันเนี้ย
อ่า
เกือบเกือบสี่ไร่อันนี้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เหมือนกันนะ
อ่าแปลงนู้นแปลงหนึ่งนะสี่ไร่
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหเขาก็เยอะเหมือนกัน
อ่าโหเนี่ย
แถวนี้ก็จะมีแปลงละไร่เหมือนกันแต่ ไร่หนึ่งหมดแล้วมั้งเนาะ
ไร่หนึ่งหมดแล้ว
หมดแล้วเหลือสองไร่
ครับ
โครงการตรงนี้นะ ไป
อันนี้ เอ สอง ก็ไปแล้วนะ
ไม่ต้องถาม
อ่า
อ่าคืออันไหนบอกไม่ต้องถามก็คือ ไม่มีสิทธิ์ซื้อแล้ว
ใช่
เพราะเขาซื้อไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเราไปพูดเนี่ยที่เขาซื้อไปแล้วมันจะไม่ดี
นี่นี่นี่แปลงสิบเอ็ดโฆษณาให้คุณอาจารย์แกหน่อยไหม
อันไหนอะ
เอ สิบเอ็ดเนี่ยเราสุดสุดสุดรั้วเนี่ย
ต่อรั้วเนี่ย
อ่ะ
ซื้อไปแล้ว
นัดวันโอนแล้วครับ
เตรียมล้อมรั้วแล้วอ่า
อ่า
มาไวไปไว
โอ้ มาไวไปไว
เรายังมีแถวนี้อีกหลายโครงการนะท่านสมมุติว่ามีท่านมาดูเนี่ยจะมาดู บางทีแปลงนี้โครงการนี้ไม่ชอบยังมีโครงการใกล้ๆอีกเยอะ
เยอะ
มีเป็นร้อยแปลง
อ่า
อ่า เอเออะไรนะเอสองเหรอ
ไอ้สอง จำหน่ายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
อ่า
อ่าจบไปแล้วไม่พูดถึง
อันนี้สามไร่เขาซื้อทั้งหมดเจ็ดไร่เลยเนี่ยนะ
ซื้อรวมกันเลยเอาไว้ครอบครัวใหญ่
ใช่ อ่า
อันนี้ เอ สิบเอ็ด ก็ขายไปแล้ว
เอสิบเอ็ดอาจารย์มาจะมาเที่ยววัดป่าเลไลดอนเจดี
ยิ่งแวะชวนมา
ไอ้ทิศอึกว่างอยู่ไหนอ่ะอยู่ใกล้ๆครับเดี๋ยวจะไปดูแปลงนี้หน่อยดิ มาถึงจองเลย
เอาเลย
นัดวันโอนอะไรด้วย
คือของดีคือเขาเรียกว่าที่ดินถูกโฉลก
อ่า ถูกโฉลก
ถูกโฉลกแล้วจะอยู่แล้วมีความสุข
เขากะมาเที่ยวเฉยๆเลยนะ
เสียเงินมาเสียเงินเฉยเลย ที่แปลงข้างหน้าเนี่ยแปลงใหญ่นิดนึงข้างหลังจะเป็นแปลงสองไร่
อ่า
บรรยากาศมันเหมือนกันเนี่ย
ใช่
เหมือนกันไม่ต่างกันแล้วสังเกตดูดีๆเดี๋ยวพอฝนมาอย่างที่เราบอกอะว่า มันจะสวยเลยอย่าง
จะเขียวสวยเลยล่ะ
อย่างนี้เขาเพิ่งขุดบ่อใช่ไหม
คุณได้ประมาณสัก ครึ่งเดือนมั้ง
อ่าแล้วอันนี้เขาเพิ่งไถ
ใช่
อ่ามันถึงเห็นหน้าดินถากหน้าดิน คือพูดง่ายว่า
ดูนู่น นู่นเขียวขึ้น
มันยังไม่เคยโดนฝน
อ่า
อ่ามันเลยยังไม่เขียว ไอ้ที่เขียวๆนั่นไม่ใช่หญ้านะข้าวโพด
เนี่ย
ใช่ไหมข้าวโพด
ข้าวโพดครับ
อ่าไม่ใช่อ้อยนะข้าวโพด
ข้าวโพดข้าวโพด
ถ้ามองทะลุสายตาไปท่านเห็นธงชมพูนั่นคือโครงการเราด้วย
ขึ้นมาอีกแล้ว
อ่าเยอะเลยแต่ยังไม่พูด
อ่า
ไม่พูดไม่พูดแล้วมองทะลุนะนู่นซูมไปนู่นภูเขานู่น
โน่นโน่น
ธงชมพูมองซูมมาเองนะฮะ นั่นอีกสามสี่โครงการ ไม่พูด คือเรายังไม่ได้เก็บตังค์
เอาแปลงนี้ก่อนเนาะ
อ่า
อ่า
เราเราพูดนี้น่าเห็นใจไหม
หน้าตีสิ
พูดประชดฝากไปยังเจ้าของโครงการด้วย
เออ
เปล่าหรอกคือเดี๋ยวมันจะงง
ใช่
เราก็พูดแปลงใครแปลงมัน เออจริงๆเรามาเริ่มหน้าโครงการก็จบนะ
โอ้เดินสัก
จะเดินทำไมจะพาเดินเพื่ออะไร
สามสี่ร้อยเมตรเลยเนาะ เออ
นู่นนู่นนู่นหลังคาสีส้มๆนู่นอบตหรือเทศบาลที่เราพูดถึง
อ่าเนี่ยจะถึงจะเห็นแล้วจะว่าจะคุยหน่อย
เทศบาลตำบลบ้านโค้ง จับพิกัดเอาเองแล้วกันนะเทศบาลตำบลบ้านโค้งอำเภอ
อู่ทอง
อู่ทองสุพรรณ
ครับผม
หรือไม่รู้มันขึ้นหรือเปล่าร้านงอก
น่าจะขึ้น
ร้านงอกอำเภอ อะไรนะตำบลบ้านโค้ง
อำเภออู่ทอง อ่า
อำเภออู่ทอง สุพรรณบุรี
ใช่
ลองดู แต่ถ้ามาแถวเนี้ยนะเราเราบอกไว้ก่อนนะไอ้ตระกูลทนคุณคูนี่โคตรแพงเลยนะ
โอ้โห จริงๆ
จริงๆโคตรแพงเลยแต่แพงแล้วมันดีกว่าที่อื่น
เออ อ่ะ
ดีกว่าที่อื่นไม่ได้แปลว่าดีกว่าคู่แข่งไม่ใช่นะเรามีของเราเองหลายโครงการแต่แถวเนี้ยมันแพงเพราะว่าบรรยากาศมันดี
ใช่ ตรงเนี้ยสี่แสนห้าไปขยับไปอาจจะเป็นสี่แสนสามสี่แสนอะไรเออ
อ่ามีหลายโครงการ หรือบรรดาเพื่อนพ้องของเราเขาก็ขายเยอะ
ครับ
แต่เราแพงกว่าเขาเราบอกไว้ก่อนเราแพงกว่าเขาเพราะว่าทำเลหรืออะไรต่างๆไม่เหมือนกัน
อ่าใช่
อ่าถ้ามองว่าเราแพงซื้อเพื่อนพ้องพี่น้องเราก็ได้มีมีอยู่เยอะแยะ
เยอะแยะ
ธงมีหลากสี
ใช่
ไม่มีใครเป็นศัตรูเรา
ไม่มี
ทุกคนคือพี่น้องกันหมดไม่หัวด้วยนะ
ใช่ เออท่านชอบเอ้ยบอย มีใครมีที่สัก สองพันไร่ไหมเอาเรามีเอ้ยไอคนนั้นมีเว้ย
อ่าไป
อ่ะนั่นแหละ
ไม่มีมาหัวไม่มีมาทำให้ผู้บริโภคเสียผลประโยชน์
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้น จะมาจับมือกันหัวแล้วไปโกงท่านว่าเนี่ยเขามาดูเราเนี่ยสี่แสนเท่าไหร่นะสี่แสนห้า
สี่แสนห้า
เนี่ยเองขายสองแสนห้าเองบอกสามแสนเลยแล้วอีกห้าพันมาแบ่งไม่เอาอย่างนั้น
ไม่เอา
ไม่มีไม่มีเพราะสบายใจได้
อ่า อ่ะมาถึง
เราถึงกล้าเชียร์
ถึงที่เราแล้ว
เอ สาม นี่เหรอ
<laughs> ไอ้สามนี่แหละ
เอ สาม พี่เขาจองแล้ว
สองอีกแล้ว
จองไปแล้ว
เอา
ไม่ใช่
งั้นก็เหลืออีกแปลงหนึ่งเอา
เออ
เอสิบสิบสาม
เอ สาม นี่นี่พี่เดี๋ยวตาขวางหรอก
เอา
เขาจองแล้ว
แล้ว ก็เห็นวันนั้นโทรมาไม่ได้รับสาย
เออจองแล้วไป
เอาไปเอสิบสาม
เดี๋ยวซวยแล้ว
เออเราก็ว่าเหลือสองแปลงแล้วก็เหลือแปลงเดียวสิ
ไม่ใช่อันนี้ อ้าวเหลือแปลงนู้นแปลงเดียวที่เหลือคือเขารอนัดโอน
เออ
หางานเข้าอีกแล้วเอาที่เขาขายแล้วมาได้ไม่ได้
สิบเอ็ดเอสิบสองไปแล้ว
นี่นี่
เอสิบสองก็ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
เอสิบสามก็มีกระท่อมเลยนี่
ใช่
โอ้โหเดินตะไกลอีก
ผมถึงบอกไงไม่ขับรถมาล่ะ
เออ
โอ้ยที่ตรงนี้วิวภูเขาเยอะเลยนะ
โอ้ นี่มาตรงนี้โห ดูลมดูลม
โอ้โหเสื้อเสื้อปลิวหมด
นี่เหมือนไททานิกป่ะ
คล้ายๆคล้ายๆ
นะอื
ที่ยืนบนเรือนี่ที่อื่นทำอย่างนี้นี่รับประกันเลยว่าร่วงนะ
เรือเขาล่มเลย
เปล่า โดนถีบ
อ๋อ
อยู่หัวเรืออย่างเงี้ย
มีแต่ใครรักเนาะ
เขาไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
เออ
คนรักเขาไม่ค่อยแสดงตัวไง
อ๋อ
ที่อื่นนี่เห็นว่าคนรักนี่เป็นพันเลยใช่ไหม
แล้วคนเกลียดล่ะ
เป็นหมื่น
เป็นล้านเลยเออ
เป็นล้านเลยใช่ไหม ไม่ใช่เรามีแต่คนเอ็นดูที่อึง
เออ
เอ สี่ ใช่ไหม
เอสี่ เออ
ใช่ปะ
ใช่
มั่วแปลง นี่ เอ สี่
เอสี่เนี่ย เนี่ย
อ่า
เห็นไหม
สองไร่
สองไร่
อ่า แปดแสนเก้าใช่ไหม ใช่ปะ
แปดแสนเก้าสิ
เออผมก็กลัวงงอีกแล้ว
มันไร่ละสี่แสนห้าแต่เขาลดลงมา
เนี่ยเนี่ยไอ้หลักตรงเนี้ย
นี่แหละ
ไปถึงหลักตรงนู้น เท่าไหร่เท่าไหร่ที่
อ่ะ อ่ะบังเขาป่ะเนี่ย
เนี่ยเท่าไหร่อ่ะ
จากเนี่ยไปโน่นประมาณ โอ้ แปดสิบเมตรได้ป่ะ ผมว่าได้นะ
ประมาณนั้นเนี่ยแปดสิบแล้วกัน
เออ
แล้วก็ไปถึงนู้นเลยเสาไฟนู้นเลยไปหน่อยนึง
นั่นน่ะสี่สิบเมตรได้
อ่า ไอ้ตรงธงอ่าเนี่ย
อ่า
แล้วท่านยืนตรงนี้เห็นอะไรบ้าง เปิดหน้าต่างมาทุบปลูกบ้าน
จะมองไปไหน
รอบด้านเนี่ยได้เห็นอะไรบ้าง
นี่แหละวิววิวต้นตาลเนี่ยนะ
เปิดมาปุ๊บ
อ่า
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดเราไปมองต้นตาลเนี่ยเราต้องเสียเงินค่าชมไหม
ไม่เสียแล้วคือของพี่เขาซื้อไปแล้วเนี่ย
มีโครงการชะโงกแบบชะโงกทรัพย์แล้วมีคดีไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีอ่ะ
ดูต้นตาลได้
เออ
ดูวิวได้แล้วเดี๋ยวตรงนี้ถ้าเขาเขียวขจีมันก็สวย
เออ เออ
มองเห็นเพื่อนบ้านได้ธรรมชาติล้อมรอบ
ดูดูดูเป็นไง
อ่า
ปาดไปภูเขาอีกแล้ว
ภูเขารอบล้อมเลยอ่าตรงนู้นโดนต้นตาลเลย
เออ ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือ แปลงที่ เอ สี่ แปลงที่เท่าไหร่ไม่รู้ก็รู้ เอ สี่ แล้วแหละ
ไอ้สี่
อ่า ประปามีไหม
ปลาปลา
มันอยู่ตรงโคนเสาไฟตรงนู้น
อ่ามันเดินเดินท่อมาแล้วเนี่ย
อ่ามีใต้ดิน
อ่า
อ่ามันอันนี้คือคุดแดงเลย
ครับผม
เพราะฉะนั้นใครอยากได้ที่ไปปลูกบ้านสองไร่แปดแสนเก้าก็ลองดูในแบบที่มันไม่เปลี่ยวเดียวดาย
อ่า
มองตอนนี้มันอาจจะแล้งเพราะอะไรอย่างที่บอกมันเพิ่งถากหน้าดินไถหน้าดินถมหน้าดิน
แล้วฝนเริ่มตกบ้างไม่ตกบ้าง
อ่ามันยังแล้งๆอยู่แล้วเป็นหน้าแล้งที่เรามารีวิวเรารีวิวเส้นเดือนกุมภา
อ๋อ
แล้วก็เขาเพิ่งซื้อกันเขายังไม่ได้ปลูกบ้าน
ก็เพิ่งโอนกันไปเมื่อเนี่ยเพิ่งโอนไปอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยเก็บเงินสอง
เออ
step step แรกซื้อที่ดิน
หนึ่ง ซื้อที่ดิน
step ที่สองให้ปลูกบ้าน
ปลูกบ้าน
อาจจะห่างกันปีสองปีสามปี
แล้วแต่
แล้วแต่คนที่เขาจะเก็บเงินเก็บทองกันอ่าแต่ขั้นแรกเลย
ใช่
ไม่ซื้อที่ดินปลูกบ้านก่อนได้ไหม
ไม่ซื้อที่เราจะมีที่ไปไปปลูกบ้านใครกันล่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
มันต้องเป็น step ของมันเป็นขั้นบันได
เออ หรือท่านตอนเนี้ย
ซื้อที่ก่อน
ท่านตอนเนี้ยท่านเก็บเงินจะซื้อที่เนี่ยท่านไปซื้อบ้านไว้ก่อนก็ได้จองบ้านไว้ก่อน ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะปอง
มันมันต้องคือมันได้เหมือนกันน่ะมัน
จองไว้
ได้บ้านนอกดาวไง
เออไปจองให้เขาทำไว้ก่อนไง
ไปจองบ้านนอกดาวเดี๋ยวยังไม่ซื้อที่
อ่า
มันแปลกๆป่ะ
ก็ผมว่าแปลกนะ
ขั้นแรกมันต้องซื้อที่ก่อนอ่าแล้วจะทำอะไรค่อยทำไม่ใช่โอ้โหออกแบบบ้านสองชั้นสูงใหญ่โตเลยเตรียมไปวางเงินจองบ้านสั่งวัสดุก่อสร้าง
เออ ซื้อที่สองเนี่ยไง
ที่ยังไม่ได้ซื้อเลยมันมันต้องซื้อเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนฝันมันต้องเรียงเรียงจัดเรียงลำดับ
เออ เออ ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าจะซื้อสองไร่เนี่ยแปดแสนเก้า
อ่ะ
กับอีกแปลงหนึ่งสมมุตินะข้างๆกันสี่ไร่ล้านหกล้านเจ็ด ถ้าอยากได้แปลงใหญ่ใจจะต้องถึงฝันจะต้องใหญ่ต้องเหนื่อยกว่าเก่า
ใช่ใช่
อ่า
วันนี้เหนื่อยแค่นี้อาจท่านอาจจะเหนื่อยเป็นสองเท่า
ใช่เพราะฉะนั้นนกน้อยทำรังแต่พอตัว
อ่า ใช่ครับ
อยู่ที่ที่อยู่เราแล้วมีความสุข
ใช่
อ่า ท่องสคริปต์มานี่ไม่พลาดนะ
ไม่มีจดอะไรเลย
ไม่มีไม่มีพูดดีทั้งนั้นทั้งหมด
อ่า ก็ฝากไว้ด้วยเนาะ เริ่มจะเหนื่อยแล้ว
อ่า
เอ สี่ จำนวนสองไร่โฉนดคุดแดงเลยนะ แปดแสนเก้าเอาไปเลย
แปดแสนเก้า
ไม่ต้องมาต่อเลยนะ
อ่าแต่ถ้ามาแปลงนี้แล้วไม่ถูกใจมาที่อื่นแล้วไม่ชอบ
โครงการนู้นเราก็มี
เดี๋ยวยังมีอีก
นู่นนะโครงการเรื่อยรายเลยนะ
อ่า ยังมีอีกเยอะ
แต่ราคาไม่ได้ราคานี้นะ
ถูกกว่านี้
มันมีถูกกว่าแพงกว่า
มีแล้วแต่
แล้วแต่
มันอยู่ตระกูลเลขสี่อ่ะ
อ่า
เลขสามก็มีแต่อยู่อำเภออื่น
ใช่
อ่าเลขสามก็มีอยู่อำเภออื่น
ครับ
ต้องเน้นอย่างนี้เลยนะถ้าอยากอยากอยู่อ่างอะไรอู่ทอง
อ่า อู่ทองเข้าน้ำเลยอ่ะ
อ่างทองอ่างทองนี่ที่ไหน
อ่างทองก็อยุธยาไอ้นั่นเนี่ย
อ๋อคนละที่กัน
คนละที่กัน
อะไรเห็นองค์อู่ทองอ่างทองอะไรมัน อู่ทองนี่เป็นอำเภอหนึ่งของสุพรรณบุรี
อ่า
อ่าถ้าอยากได้อำเภออู่ทองของเราจะเป็นเลขสามเลขสี่
ใช่ครับ
เลขสามมีน้อยมาก
น้อยมาก
อ่าส่วนใหญ่เป็นเลขสี่
ใช่ครับ
เลขสี่คือสี่แสนสองสี่แสนห้าสี่แสนแปด
อ่า
มันอยู่ที่แปลงแต่ละแปลง
ใช่
อ่าก็ลองมาดูเอา ถ้าใครชอบแปลงนี้มีฝัน
อ่ะ
ให้กำลังใจฝันตัวเองไม่ต้องมาให้กำลังใจเรา
ไม่ต้องให้ ก็
พิมพ์พิมพ์ให้กำลังใจตัวเอง
อ่า
เอาให้ตัวเองอ่านนะ
บอกว่าเฮ้ย
สู้ๆเว้ย
อ่า
ไอ้แดง
อ่า
อ่าอย่างเงี้ย
เกือบได้แล้ว
อีกนิดเดียวอีกแค่ปีเดียวมึงก็ได้แล้วสู้ๆอย่างเงี้ยให้กำลังใจตัวเอง
อะไรเงี้ยเออ เออ นั่นแหละ ใช่
อ่าให้กำลังใจตัวเองแต่ให้คนอื่นรู้เนี่ยมันเหมือนกันตอกย้ำ ตอกย้ำว่าเฮ้ยมึงต้องทำให้สำเร็จนะเว้ย
เอ้ยแล้วก็เฮ้ยมันมันจะมันจะได้เลย
เออ
กูเอามั่งเว้ยอะไรเงี้ยอ่า
อ่าเนี่ยแหละแข่งกันเก็บเงินดีกว่า
อ่า
ที่เนี้ยเราขายอย่างเก่งก็มีคนซื้อได้ได้คนเดียว
คนเดียว
มันไม่สนุกมันไม่สะใจ สู้ทำให้คนเก็บเงินได้อีกเป็นพันๆคนดีกว่า
อ่า
อ่านั่นสะใจมีความสุขมากกว่า
แล้วก็มาเอ้ยเอาเลยในในเคยมาคอมเมนต์ในช่องบอยนี่ว่าเอ้ยมาอยู่ด้วยกันใกล้กันเอานี่ไงเป็นเพื่อนกันไปอีกเพื่อนบ้านไปอีกเออ
อ่าได้เพื่อนบ้านเพื่อนฝูงอีก ไปจบเลิก
อ่ะไปเถอะเก็บเก็บเสือ
จบ เริ่มมาตั้งนานจบง่ายๆอ้าว
เออก็ขอฝากก็เลยเนาะ เนี่ยสองไร่ถนนคุดแดงพระโอนอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนัดหมายขอชมพื้นที่กันได้ทุกวัน
เจอกันที่อบตอะไรนะเทศบาล
เทศบาลบางโคง
บ้านโค้ง
อ่าแต่นัดหมายต้องหน้าสักหนึ่งวันเนาะ
อ่าหนึ่งวันพอ
อ่า พอเราขี้เกียจเสียใบสั่งแล้ว
อ่ามันเยอะแล้วคือท่านมาแบบด่วนๆเราวิ่งไม่ทัน
ไม่ทันครับ
อ่าเอ่อถ้ามาก็ขนมมงขนมปัง
บางที ไม่ต้องก็ได้เอาให้ใจมีใจมาให้กันน่ะเออ
ออกมาใจมาอย่างเดียว ของฝากไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เอาเงินอย่างเดียวมาได้
ก็มีเงินมาติดกระเป๋ามาสักหน่อยก็มาเต
อ่าหมื่นสองหมื่น
เออมาเป็นจองไง
อ่า อ๋อเงินทอง
เออ
เอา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 
ก็ขอฝากไว้ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
อย่าลืม
สี่ทิ้งสี่
อย่าลืมฮะ
สี่บน
บนเนี่ย
ร้อยอยู่นะ
สองล่าง
อ่า
เออเอา
เอาสี่บนสองล่าง
เผื่อจะได้แปดแสนเก้ามาซื้อ
เอามันไม่แน่มีนะ
อ่า
มีมีไม่ใช่ไม่มี ชมช่องเราเนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งตรงนี้เพราะยังเงินทองยังไม่พร้อมเขามุ่งหาตัวเลขกันก่อน
อ่า ใช่
บางคนเนี่ยเขาไม่ได้มุ่งเฉพาะตรงนี้นะเลขโฉนดก็มีนะ
อืม
เสาไฟก็มีนะที่
มีเลขอ่ะ
มีปะเรา
อันนี้ไง
ข้างบนข้างบน ข้างบน
เยอะแยะไปหมด นี่
อ่า
วันที่ผลิตเขานี่
เอาไม่ใช่เลขเหรอ
ปีหกสี่นี่ผลิตใหม่ๆเลยเนี่ยเออสี่หกศูนย์ห้าอันนี้คือเลขเสาเขา
หกสี่นี่บนนะ ศูนย์ห้าเอา อ่าไม่ถูกให้มารู้ไปเอา
เออ
อีกไหม
มีดิ อันนี้คือหนึ่งหนึ่งศูนย์น่าจะเป็น เบิกมา
เป็นล็อตเป็นอะไรของเขาอย่างนั้นอ่า
เออ เก่งนะคนเนี้ยเนาะรู้ไปหมด
ได้หมดทุกอย่างนี่เห็นไหม มีหมด
<laughs>
เนี่ยดูไปเดินบางทีมาชมที่ยังไม่ต้องซื้อมาเดินดูตามต้นมาต้นมะพร้าวต้นตาล
เออ
เอาแป้งขอที่อื่นสักหน่อยนึง
อ่ะ
ขุดไปขุดมา
บางคนไม่ได้เอาแป้งที่เอาหน้าที่ดึกไปถูก็ต้นไม้เลยโอ้โห
จับหัวจับหัวเลยใช่ไหม ที่อื่นฉันลืมมาแป้งมาขอยืมหน้าหน่อย
เออหน้ายิ่งปั้นยากอยู่
อ่า หาเลขหาเลข หรือบางคนนี่ไม่เอานะเจอหน้าที่อื่นนี่ตรงเข้ามานี่มาขุดที่หน้าไม่เอานะ
เอาถูหน้าเลยไม่เอานะ
ไม่ไม่เลขไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้น
เออ ไม่ขึ้น
เอาไปที่อื่นไป
เอายังไม่ปิดกล้องอีก
ยังดิยัง
ไปเหอะ
มาไป
เดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมจะรีบเข้ามาดูไง
บางคนคอมเมนต์ให้เราหน่อยนะเหตุใดจงหลงละเลงมาชมช่องเรา
เออ เอางั้นเลยเหรอ
เออทำไมถึงเพลินเพลิดเพลินมาชมช่องเรา ช่องอื่นสาระไม่ดู
ก็ เออ
เขาว่าชมช่องแบบไม่มีสาระก็แสดงว่าเป็นคนไม่มีสาระนะ
มีดิเออมันไอไอสองคนมันแฝงไงมันแฝง
มีใช่ไหม อ๋อมันแฝง
เออ
อ่าพูดดีอ่ามีอะไรแฝงให้เยอะ
อ่า
อันนี้เอนี่สามมาข้างบน
ไอ้ถามผมพลาดไปแล้วให้ผมก็บอกเอสี่
ไม่ใช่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 เดี๋ยวผมโดนผมโดน
เกือบโดน
อ่ะไปแล้วเนาะ
เอาไปเถอะโอ้โห
อ่าอ่าสวัสดีครับ